จัน โดล่าเอ้ยป่าต่อยว่ะ solo damage เหรอครับ มาตีมา โอ้ถึกจัด อวสานโป้ง 15% มันแรงจังวะ นี่โอ้โหขั้น3เลยเหรอ เฮ้ยต่อยขั้น3เลยเหรออันตรายเกิน The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางร้านรับเติมหมดเลยนะใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ยหาร้านดีๆที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะครับ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดี Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ยก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกัน หลายๆคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่าทีมมนุษย์เนี่ยเป็นทีมที่ตึงที่สุดเลยในช่วงนี้ทีม7บาปก็ตึงเหมือนกันช่วงนี้ แต่ว่าใน patch นี้ทางตัวเกมเนี่ยมันบอกว่ามันไม่ได้แล้วเผ่าลูกรักของผมเนี่ยมันจะน้อยหน้าไปกว่าทีมมนุษย์ได้ยังไงทีมมนุษย์มีเอสคานอร์มีเด็กเขียวหรือว่ามีอาเธอร์มีตัวใหม่เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเป็นถึงเผ่าลูกรักทั้งทีนี่เลยตัวใหม่ใน patch นี้จันโอชาแชนเดเลอร์นะก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่าความเทพเนี่ยมันอยู่ที่ป้องกันของตัวมัน
Okay.
เป็นตัว play safe ที่ลากตีนมาหาตัวเองตามสไตล์จันโอชาแชนเดเลอร์ได้ เพิ่มป้องกันให้กับทีมเพิ่ม damage ให้กับทีมได้นี่เลยแชนเดเลอร์จัน โดล่านะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแชนเดเลอร์โตตัวนี้เนี่ย มีเอฟเฟกต์มี skill มี passive อะไรบ้างนะทำไมมันถึงเป็นตัวที่มาเพิ่มความเทพความถึกให้กับเผ่ามารใน patch นี้ได้ นะนี่เลยจันโดล่านะแชนเดเลอร์ มันเท่เหลือเกินก็เป็นอาจารย์ของเมลิโอดัสตามเนื้อเรื่องนะครับซึ่งบทในอนิเมะก็คือหายไปแล้วในเกมก็ขยันออกซะด้วยตัวนี้ <laughs> คือก็ไม่รู้ว่าออกมาทำไมแต่ มันก็ออกมาเก่งแหละมันก็เก่งจริงแต่คือบทไม่มีก็ออกตัวอื่นได้ไหม นี่ไง skill taunt นะ skill 2นะเป็นการตั้งท่า2 turn แล้วก็ taunt ลด damage 40% ที่ขั้น1นะครับแล้วก็ลดสูงสุดที่ 60% ลดเกจไม้ตาย2ลูกด้วยถ้าอีกฝ่ายตีมาก็คือตีไม่เข้าเพราะว่าความถึกระดับพระกาฬส่วน skill โจมตีเป็นการลดเกจไม่มีอะไรนะครับเป็นตัวที่แบบออกมาเพื่อ taunt ออกมาเพื่อยืนรับตีนจริงๆอ่ะไม่มีโจมตีเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ passive เนี่ยนักเวทโบราณอันนี้ใช้ในช่อง sup ได้หลายๆคนก็คงจะไปใส่ในช่อง sup ช่อง4แต่วันเนี้ยในคลิปเนี้ยเราจะมาใส่จันโดล่าในช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3กันนะครับ ก็จะไปเล่นกันด้วยนะเมื่อทั้งทีมเราเป็นเผ่าเทพอสูรหรือว่าเผ่าปีศาจเนี่ยจะลด damage ที่อัศวินเผ่าปีศาจได้รับลง 30% แล้วก็จะเพิ่มความสามารถด้านโจมตีอีก 15% ด้วยเนี่ยทำให้เผ่าปีศาจโจมตีแรงถึก แต่เน้นไปทางถึกมากกว่า แต่โจมตีก็คือแรงด้วยแรงเบิ่มเหมือนกันนะครับความสามารถด้านโจมตีก็จะเป็นพวก critical crit damage ด้วยนะ แล้วก็ถ้าตัวเองตั้งท่าเนี่ยจะเพิ่มต้านคีป้องกันคีให้กับทั้งทีม 30% อีกด้วยนะครับทำให้ตัวมันเนี่ยเป็นตัวสาย sup แบบ sup จ๋าคือถ้าใครจะเล่น full ปีศาจเนี่ยผมว่าตู้เนี้ยก็ควรจะมีสัก1 ulti ก็ยังดี ไม่จำเป็นต้องมีสูงนะ เอาแค่1 ulti เพราะว่าเล่นได้แล้วนะครับอ่ะส่วนของเทพไม้เท้า rune ไม้เท้า rune อันนี้ก็เป็นการเล่นกับตั้งท่าก็คือ skill 2นะครับเมื่อตัวจันโดล่าตั้งท่าเนี่ยจะถอน effect debuff ที่ติดกับตัวเองแล้วก็ลด damage 30% พร้อมกับเพิ่มความสามารถด้านชีวิต 20% 2 turn ด้วยรวมไปถึงการเด้งเลือดด้วยนะ2 turn ก็เป็นตัวที่สายแท้งนั่นแหละเป็นตัวสายแท้งเป็นตัวสาย passive ช่อง 4 ก็ได้ช่อง 3 ก็ดี ส่วนอุปกรณ์ก็ใส่เป็นเลือดป้องกันตามสไตล์สายแท้ง มาเดี๋ยวเราเอาจันโดล่าไปเล่นกับ full ปีศาจในคลิปนี้กันดีกว่านะแบบสามัญตึงๆไป แล้วก็ทีมที่เราจะไปเล่นเนี่ยเป็นทีมของเมลิโอดัสแล้วก็แน่นอนอาเจเบิมเกลดาจากคลิปที่แล้ว ความถึกของเจทุกคนก็รู้กันดีว่าถึกขนาดไหน และสิ่งที่ตูรู้ก็คือถ้าเอาเจตั้งปกตูจะโดนแดง แล้วก็เมลิโอดัสที่เป็นร่าง Hollow เนี่ย <laughs> ไอเซนเมลิโอดัสเนี่ยเป็นตัวสาย damage แน่นอนนะ skill 2นะ passive ด้วยนะครับ มา damage มีอยู่ 2 ตัว ตัวป้องกันมีอยู่ 1 ตัว แล้วก็ passive อย่างคิวแซกเนี่ย เอา passive มารวมถึงช่อง sup ด้วยก็คือลด critical แล้วก็ damage critical 30% เพิ่มความสามารถด้านโจมตีอีก 4% ด้วยต่อ 1 คนนะ มาเดี๋ยวเราเอาทีมนี้ ทีม full ปีศาจไปเล่นกันในคลิปนี้ดีกว่า การเข้ามาของจันโอชาเนี่ย มันจะเป็นยังไงมันจะตึงขนาดไหน ก็ไปดูกันฮะ พลังต่อสู้ที่ 250,000 นะคลิปนี้เป็นหนึ่งเผ่าลูกรัก เย้บอกไม่ให้น้อยหน้าเผ่ามนุษย์แน่นอน นี่มันเผ่าลูกรักผมเลยนะ เย้บอก มาครับผมกับตาที่หนึ่งนะครับ เจอกับทีม full 7บาทแน่ก็จะมีป๋ามีดัตมีโกเทิร์นแน่นอน ของดี แต่ว่าไม่มีถอนตั้งท่า เพราะว่า 7 บาท เอ้ยมีตัวหนึ่ง <laughs> ก็คือไอ้ดัตนี่แหละไปแล้วก็ตั้งถอนไปก่อนนะครับ แล้วก็ปาดแป๊ดแบบขำๆไปเลยแล้วกันเนาะ ชิวๆแล้วก็ดัตตีไป แบบระเบิดภูเขาเผากระท่อม กำแพงเวทลี้ลับไงดูชื่อท่าด้วยตึงปะตึง นี่ปาดไปเลยขำๆไม่ค่อยแรงแล้วก็แป๊ด เจ็บเจ็บปวดปวดเลือดลดถือว่าดีนะครับ มาครับโกเด้นตีมาที่แชนเดเลอร์นะครับมันไม่เข้าหรอกยากหน่อย นี่มันตัวแบบตัวทอนเลยนะเพื่อน มาตีมา <laughs> อู้ถึกจัดคือถึกจัดดู โอ้ย ไขว่มาวะเขาถอนตั้งท่าด้วยนะแต่ไม่เป็นไรเรามีตั้งท่าอีกหนึ่งใบเพื่อน เรามีตั้งท่าอีกหนึ่งใบเนี่ยครับเราก็ไม่กลัวนายอยู่แล้วนะ แล้วก็ไประเบิดภูเขาเผากระท่อมเนี่ย แล้วก็ต่อยหน้าเมลิโอดัสตัวนี้ไปตุยเย่ปะ อาจารย์เปิดกำแพงเวทให้หนูหน่อยดัตบอกว่าขอเบิ้มสักหนึ่งป้าบโกเธอก็ตุยแล้วก็ไป แล้วจึงเฟสไขว
Double kill.
เรียบร้อยตายสองแตกสองสวย เป็นไงทีมนี้ไม่น้อยหน้าทีมมนุษย์หรอกตอนเนี้ย แย่บอกแย่ชอบมากเผ่าลูกรักมันพังงาดใน meta ตอนนี้ ก็จะเหลือป่าแล้วก็เมอร์ลินนะครับ skin เมอร์ลินอะไรมันขาวๆวะเมื่อกี้ โอ้โหโอ้โห ป่าต่อยวะ อาจารย์ดูเลยนี่ ตาไวซะด้วย มาเราก็จะปิดฉากเลยดีกว่านะครับทีมนี้คือถึกจัดเลือดไม่ลดยิ่งไอเกลด้านะเจนะเลือดไม่ลดเลยอ่ะคือมีเชนเนลเลอร์ตั้งท่าอยู่เจนี่เลือดไม่ลดเลยแถมตั้งท่า2เดินด้วยคือโคตรนาน ไปอิมเพาขั้น3ไป แปดเรียบร้อยหายป่ากระตุย นี่มันพลังของฮอลโลนะเพื่อนอิมเพา เรียบร้อยไงแตก ลูกศิษย์กับอาจารย์อยู่ทีมเดียวกันก็รู้เรื่อง นี่คือแบบเป็นต้นกำเนิดฮอลโลนะตัวนี้ <laughs> จี มาครับตาที่2นะเอาจริงๆนะ patch เนี่ยมันไม่ค่อยมีตัวถอนตั้งท่าเนื่องจากว่ามันจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนทีมตอนเล่น PVP ไปเรื่อยๆเนาะ ใน patch นี้เขาจะเน้นไปที่ป่าซะมากกว่าไงแต่มันก็มีแหละไอ้พวกอะไรอะกีแลนมะใครใส่กีแลนก็ถอนได้แต่มันจะน้อยนะครับใครจะใส่กีแลนเนาะช่วงนี้ไม่ค่อยมีไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าเชนเนลเลอร์น่าจะอหังการอยู่ใน patch นี้ มาเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์ก็คือ burst ไป damage กำแพงเวทรีลับไปรีลับจัดๆแล้วก็แปด เรียบร้อยไป เมล็ดพันธุ์อวสานโป้ง 15% มันแรงจังวะ 15% นี่แรงมากนะทุกคนนะ damage อะ แล้วก็มายืนรับตีนกันดีกว่ามาคิดว่าจะเข้าไหม เดิมๆก็ไม่แรงอยู่แล้วตอนนี้ไม่มี buff ทอนนะเพื่อนเฮ้ยป่าต่อยว่ะ solo damage เหรอครับ ยาก แล้วก็ไอตอนที่ตั้งท่ามันจะถอนนั่นด้วยนะ มันถอนไอตัว debuff ด้วยนะครับเฮ้ยป่าใจเย็นๆหน่อย <laughs> เป็นไงยากปะยากอุ้ยแต่ว่าป่ามี ulti แล้วว่ะทุกคน ป่ามี ulti แล้วอ่ะ เกินไป คือแบบมันจะรวมการ์ดเวอร์ไปไหนอะ แล้วก็จะใช้เจ้นะครับ เดี๋ยว เจ้ปาดโชว์ดิ ปาดแปดดิ ป่ามันมี ulti อะทุกคนโคตรแย่นะครับป่าต้องจัดการป่าไปก่อน ปัดทน นี่ล่ะ หายแบบหายจริง ไปครับอิมเฮาแปดเรียบร้อยป่ะ <laughs> โอเค ตุยเย่ ตุยเย่หมดนะครับมา เชนเดเลอร์ผมว่าบทของนายมันได้จบลงแล้ว คิดว่าไม่รอดนะเชนเดเลอร์อะ แต่บทของนายมันก็ตึงสุดแล้วอ่ะ แล้วก็ยังไงอาเธอร์มันจะใช้ skill อะไรเป็นโอไมวาอุสนะอีกฝ่ายโอไมวาอุส นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย เชนเดเลอร์ไปหวันเลยแต่หน้าที่นายมันได้ทำลุล่วงแล้วเพื่อนรู้ป่ะคือมันทำให้เมลิโอดัสแล้วก็อาเจ้เนี่ยดูการ์ดในมือนั่นเซ ไป เรียบร้อยก็ GG นะตาที่2นะไม่รอดแน่นอนเนี่ยใครมันจะรอดก็รอดก่อนเลยและจิงฟิสโอ ราเรียบร้อยหนึ่งศพ หายเลยเจ๊ปิดฉากหน่อย Dust to Dust โอเค หายหมดอะบอกเลย เป็นไงทีมมนุษย์เหรอครับ ข่าวจั๊วไหมล่ะ เบิ่มเบิ่มคือลือไหมเล่าเกลด้า GG ผมว่าการมาของเชนเดเลอร์เนี่ยมันทำให้แบบ ทีมมารนี่มันแรงอยู่แล้วอะมันแรงขึ้นไปอีกอะแล้วก็มีความถึกด้วยนะเพราะว่าเปิด taunt แล้วมันถึกไงอีกฝ่ายเป็นทีมของปีศาจเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าไม่มีเชนเดเลอร์ใช่ไหมหรือมีช่อง4ไม่รู้นะแต่คิดว่ามีช่อง4นะถ้าเล่นทีมนี้ มาแล้วก็เปิด taunt ไปเลย play safe ปาดแปดไป นี่เลยเล่นตามสไตล์แบบเมลิโอดัส กำแพงลี้ลับไงลี้ลับจะจัดก็ดูว่าความลี้ลับขนาดไหนก็ เป็นไงล่ะแรงมาล่ะ แปด <laughs> แปดแรงเกิน แรงแบบแรงตระกูล อีกฝ่ายตีให้มันเข้านะโมคุดงโดอ่ะโอ้โห เบาขนาดนี้แต่ว่ามันเป็น skill ที่แบบใบ้อะเนาะคือเขาไม่ได้หวัง damage หรอกโมคุดงโดอ่ะส่วนใหญ่เขาจะมาใบ้เนี่ยครับ ฟื้นฟูไม่ได้ แปรต่อ <laughs> ไม่เข้า คลิปนี้เราจะแบบเลือดลดไปครึ่งหลอดได้หรือเปล่า ทีมมันก็ระดับพระกาฬจัด มา ใช้เกลด้าเนี่ยก็กระหน่ำแล้วกันเนาะกระหน่ำตีไปที่เกลด้าเขาแล้วกันนะครับคิดว่า น่าจะตุยนะมาอิมเพา ตีเลยเกลด้าก็ตุยเลย หมุนติ้วติ้วไปครับเรียบร้อยเนี่ย โอเค เกลด้าตุยเย่นะ มา ก็มาแน่นอนอ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่เชนเดเลอร์ นึกว่าเชนเดเลอร์ ไม่ใช่เนี่ยครับอีกฝ่ายไม่มีหรอ ไม่มีหวานเจี๊ยบแล้ว แต่ถ้ามีก็คงถึกกว่านั้นแหละใช่ไหมล่ะโหมคุดงโดไง มาโหมคุดงโดกับพี่หรอแล้วก็บอลเด็กทักชั่นลงมาที่หัว เชนเดเลอร์ไงล่ะ <laughs> ยากยาก ดูไขว หน้าที่ของนายมันได้จบลงแล้ว ต่อจากนี้ก็คือพลังของข้าแล้วดัตบอกว่าขอสักป้าบหนึ่งละกัน เดี๋ยวจะต่อยไปที่ราชาปีศาจเลยนะแล้วก็อิมเพาไปเลยนะ พร้อมกับนี่เลยนะครับตัวของเจ๊เกล เดี๋ยวเจ๊เกลเนี่ยปาดแปดไปคิดว่าจบ Raging Fist ไขว่เรียบร้อยเนี่ยครับคุณพ่อก็ตุยไปเลยเนี่ยเอามาเป็นตัวมีมเหรอ อิมเพา โอเคไปเจ๊
あらあらまあ。
ปีจากหน่อย
するわよ。
ปัทรอน เรียบร้อยเรียบร้อย เป็นไงครับ ทีมนี้เนี่ยทีมอาเจ นะ
喉が渇い
นอกจาก damage จะแรงแล้วความเข่าก็จัวด้วย ตาที่ 4ในวันนี้เจอกับทีมของ ฟูปีศาจไม่ใช่ฟูปีศาจ ฟูมนุษย์ เป็นทีมของเอสคานอร์ ทีมเมตู้ไปครับผม ระเบิดภูเขาเผากระท่อม กำแพงไปก่อนเลยกำแพงแบบมองไม่เห็นแน่นอนเพราะกำแพงมันลี้ลับไง ไปอิมเพาสึ อิมเพาสึเรียบร้อย อีกฝ่ายโคตรเจ็บ เจ็บแบบเจ็บจัดมา เลื่อนการ์ดโกเทิร์นมา แล้วก็เลื่อนขั้นแบบหมู่มาเลยไง
これはどうだ？
เอสคานอร์ก็ระเบิดมาไหม ระเบิดมาไหมนี่โอ้โหขั้น3เลยเหรอ เฮ้ยต่อยขั้น3เลยเหรออันตรายเกินเรียบร้อย โอ้โห โอ้โหหนุ่ม เวอร์ไปไหม นี่มันแบบเวอร์เกินไป แล้วก็จะใช้เมลิโอดัสเนี่ยเดี๋ยวต่อยหน้าไปนะครับแล้วก็เจเกล เอาสิ เอาหน่อยสิ ตีพี่เมลิโอดัสแล้วกันนะครับมา อิมเพาไปก่อนเลย อิมเพาไปก่อนเลย เรียบร้อยเรียบร้อย Raging Fist ปิดฉากด้วยเกลด้าโอ้โหป่าเดี๋ยว
手加減しない。
ป่าเดี๋ยวเฮ้ย โรแมนติกเลยอ่ะ เฮ้ยเวอร์อีกแล้วเวอร์อีกแล้วเพื่อน โรแมนติกเลยป่า เอาดี โอ้โห ขั้น3ไม่พอมี ulti ด้วย โอ้
Double kill.
โอ้ตูก็มี ulti เหมือนกัน เฮ้ยขั้น3เดี๋ยวก่อนไอ้หนุ่มเฮ้ยมันเกิน มันเกิน ไปแล้วแต่ว่าเจ๊เกลเราก็เป็นเจ๊เกลอยู่วันยังค่ำแต่มันเกินเพื่อนมันจะเวอร์ไปไหนการ์ดมาเบอร์มิเลียม
あなたの血はどんな味かしら。
ไปเลยปีจากดิ 8โอเค GG การ์ดเหมือนแบบเหมือนจัดวางมาเรียบร้อย
良いのだな。
โอ้เมอร์ลินว่ะเมอร์ลิน skin ตูดอีกแล้วมาดิตูดเข่าจั๊ว ตีมาตีไม่เข้าเนี่ยครับ skin เมอร์ลินอันนี้แบบมันได้ใจเหลือเกิน <laughs> ไปเรียบร้อยนะตานี้เนาะก็ dust to dust หมุนติ้วติ้ว
手加減 しない。
หมุน spin ร้อย ไป GG พ่อหนุ่มการ์ดเวอร์
喉が渇いたわ。
ตาสุดท้ายในวันนี้ ก็เจอกับทีมของฟู7บาท7บาท8บาท9บาทเมลิโอดัสอีกแล้วโกเทิร์นป่ามันของคู่กัน3ตัวนี้ ตามสูตรดัตสูตรเชนเดเลอร์โตก็คือเปิดทอนไปแล้วก็บัตรทรอนเพื่อแปะไอตัว debuff ของดัตหน่อยแล้วก็อวสานเมล็ดพันธุ์ตึงๆ โคตรแรงเบิ่มเลย โคตรแรงเบิ่มนะ passive นะ พอ turn นี้เนี่ยยังไงครับโกเทอร์เนี่ยครับเลื่อนขั้นหรือเปล่าเนี่ยครับตีมาที่เชนเดเลอร์เลยตีมาเลย ตีมา ที่เชนเดเลอร์มา เลื่อนขั้นมาเลื่อนขั้นให้กับดัตด้วยนะ นี่คือกะดองเค็มดัตเลยเหรอเพื่อน กะดองเค็มดัตเหรอ โชว์มา แล้วก็จะมาปิดฉากนายดีกว่าเนาะคือถ้าเพื่อนจะดองเค็มอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่รอดแล้วล่ะ ไปครับอิมพัลส์นะฮะ แล้วก็เจ้ตีไป เอาเป็นหมุน spin ติ้วๆแล้วกัน ไปเรียบร้อยไปตานี้ GG แล้วไหม ไปครับอิมพัลไปเลย อิมพัลส์ ไอเซนไงพลังของฮอลโล่เพื่อนนี่ไงพลังของฮอลโล่ไม่เล่าฮอลโล่แล้วก็ Dust to Dust เรียบร้อยตานี้ GG โอเค อย่างว่องไวนะครับเคลียร์แบบว่องไวมา เมอร์ลินอีกแล้ว คือช่องสี่ต้องเป็นเมอร์ลิน แต่ว่าไม่รอดอยู่ดีไปโอ้ยเมอร์ลินนี่คือแบบเสกคาถานารุโตะ Double Impact โตะตีมา ก็เรียบร้อยเนี่ยครับตาสุดท้าย ไปปิดฉากเลยเมลิโอดุสพลังของฮอลโลของนายเนี่ยต้องได้โชว์หน่อยละเดี๋ยว เพื่อความเท่นะขอต่อยก่อน Raging Fist Raging Fist โอร่า จีจี
今日は祝杯をあげるぞ。
การมาของจันโอชาก็เป็นตัวที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยต้องถอดสมองเล่น จากเดิมๆทีมปีศาจก็ถอดสมองเล่นอยู่แล้ว แล้วก็มาอยู่ช่วงป่าที่ต้องคิดนิดนึง แต่พอเชนเนอร์เข้ามาต่อ <laughs> ถอดสมองเล่นเหมือนเดิม ไม่ต้องคิดอะไรเลยคือตีหมู่ตีหมู่ไป turn แรก turn 2ก็คือเก็บทีละตัว2ตัว เจอป่าก็เก็บข้างๆก่อน แล้วก็ค่อยตบป่าใช้ Impulse ระเบิดไป ถ้าโดนถอนตั้งท่าถ้ามีตั้งท่า turn หน้าก็ตั้งท่าก่อนแล้วก็ Impulse วนอยู่ประมาณเนี้ยทีม <laughs> ก็เป็นทีมที่เน้นจบไวนะครับใครที่แบบปวดเนี่ยแล้วอยากแบบเข้าห้องน้ำไงปวดฉี่อย่างนี้ เล่นทีมนี้เลยแบบเอ้ยขอสักหน่อยว่ะดาบมันแบบมันเสียดายเนี่ยขอสักหน่อยอีกตาหนึ่งก่อนที่แบบจะไปห้องน้ำเนี่ยก็เล่นทีมนี้เลยแป๊บเดียวจบ ซึ่ง damage อย่างเชนเนอร์เนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วมันเป็นตัวแท้งแล้วก็หา damage สักตัวหนึ่งในทีม คอยไล่ตบอีกฝ่ายคิดว่า easy ซึ่งคะแนนที่ผมจะให้เชนเนอร์ตัวนี้เนี่ยที่มา sup ให้กับทีมปีศาจเป็นทีมปีศาจที่ถอดสมองเล่นใน patch นี้ ผมจะให้มันอยู่ที่7เต็ม 10 แล้วกันนะครับนี่คือคะแนนที่ผมจะให้ตัวของเชนเนอร์ตัวนี้นะ3คะแนนที่ขาดไปก็คือ 1 เล่นกับทีมจำกัดก็คือปีศาจเท่านั้นด้วยนะเท่านั้นนะห้ามเล่นทีมอื่นนะครับนะ2คือตัวมันเนี่ยเป็นตัวสายตั้งท่าจ๋าเลยอะ่ะคือถ้าเจอตัวที่มันถอนตั้งท่าอย่างเมลิโอดัสแบบฝัด passive มาเยอะๆหรือว่าเป็นกีแลนหรือว่าตัวถอนตั้งท่าทั้งหลายแหล่เนี่ยเชนเนอร์ก็คือไม่มีอะไรเลยนะ คือตัวมันไม่มีอะไรเลยว่างเปล่าจัด damage ก็ไม่มีตั้งท่าก็ไม่มี ถ้ามันอยู่ในสนามนะแต่ถ้าใครไม่มั่นใจว่าเอ้ยต่อไปจะเจอถอนตั้งท่าแน่นอนใน patch ต่อไปก็คือมันไป sup ช่อง4ดีกว่า อย่ามันมาเล่นเลยถ้ามันมาเล่นนี่ถอนตั้งท่านี่คืออยู่ยาก แนะนำเอาไป sup ช่อง4ดีกว่าเอา passive เพิ่ม stack ให้กับทีมปีศาจก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนคะแนนที่หายไปคะแนนสุดท้ายก็คือตูไม่ชอบ <laughs> ตูไม่ชอบ character ของมันก็เลยหักแบบหักดื้อๆเลยจาน คือแบบจานไม่ชอบคือจานหักดื้อๆเลยนะ ใครที่ชอบเชนเนอร์ชอบจันโอชาตัวนี้เนี่ยก็ฝากทุกคนเลยกดไลค์ใครเป็น main ปีศาจอยู่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ก็ผมหวังว่าทีมปีศาจทีมนี้จะอยู่ได้นานๆนะขี้เกียจเปลี่ยนทีมนะ คือตัวใหม่มาก็คือต้องเปิดยับยับนะ ก็ฝากกันด้วยนะไว้เจอกันในคลิปหน้ากับ7บาท8บาท9บาทยูกิโอมาสเตอร์ดูเอลสวัสดีครับผม
Rise up into my world. Renew your definition. World so high, let me show and hear my declaration. No more ties.